สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผม NTK FILMCH นะครับ และตอนนี้คุณก็อยู่กันในแอป GameCC นะครับ อ่าซึ่งเป็นแอปที่สามารถเล่นเกม PC ได้อีกแล้วนะครับ ซึ่งผมเคยลงแอปนี้นะ เมื่อนานมาแล้วครับ ถามว่าตอนไหนก็ลอง ไปค้นหาเลยครับ ที่เป็นแอปเล่นเกม GTA V อ่ะ นั่นแหละครับ ผมเคยลงเมื่อนานมาแล้ว ซึ่งมันเป็นของจีเซิร์ฟเวอร์จีนนะตอนนั้น แต่ตอนนี้มันก็ไม่ค่อย ping แล้วล่ะ เรามาดูกันนะครับ อ่า ขอลองกด test speed กันเลยนะครับทุกคน อืม ถ้ากด R E N T อะไรไง rent อ่า เดี๋ยวเราลองกด เล่นกันเลยนะครับ อ่ะ ยี่สิบนาทีครับผม เวลาเล่นฟรีเนาะ ไม่ได้จ่ายอะไรทั้งนั้น ถ้าเราจะไปเติมก็ลองไปเติมเงินได้นะครับ ล็อกอินก็ล็อกอินผ่าน Facebook ครับ ไม่มีอะไรยุ่งยาก แต่มันจะยุ่งยากอย่างหนึ่งนะ คือ คุณต้องลบแอป Facebook ในโทรศัพท์ทิ้งแล้วก็ล็อกอินก่อน แล้วค่อยโหลดแอป Facebook กลับคืนมานะครับ มันต้องลบแอปทิ้งนะ ถึงจะล็อกอินได้ แค่นั้นแหละ มาครับ เราลองกดเล่นกัน เล่น anyway ใช่ ยืนยันครับ อ๋อ อันนี้ยังไม่พร้อมใช้งานครับ มีคนใช้อยู่ โอเคครับ เดี๋ยวมาลองอันนี้ก่อน เจ็ดนาทีห้าสิบหกครับ ก็รอไป เซิร์ฟเวอร์มันมีน้อยครับ ขอ test ก่อน อ่า นะครับ กดเล่น อันนี้เหลือสองนาทีอ่ะ ขอรอแล้วกัน โอ้ย ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่บ้านก็ติดถนน นะ อันนี้เซิร์ฟเวอร์ตรงนี้เหรอ เข้าได้ไหม มาดูกัน รอคิวเหมือนกันนะครับ โอ้โห เจ็ดนาที นานเหมือนกันนะครับ GTA V ถ้าจะอยากจะเล่นนะ ทุกคน ก็ต้องใช้เวลานิดนึง นะครับ อันนี้เหลือหกนาทีแล้ว อันนี้เหลือหนึ่งนาทีครับ หนึ่งนาที หนึ่งนาที สักครู่ สักครู่ เวลาฟรี ยี่สิบ นาทีเองนะ คือตอนนั้นผมไม่ได้ลง gameplay นะ เพราะว่ามันโคตร lag เลยครับ เราจะไปเล่น GTA V กันครับทุกคน GTA V Single Player นะครับ อ่า ก็ น่าจะไม่ต้องใช้บัญชีเนาะ รอก่อนแล้วกัน ไปครับ สิบเจ็ด วิครับ สิบเจ็ด วิครับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ อ้าว ไม่ทันครับ สุดยอดไปเลยครับทุกคน เดี๋ยวผมจะตัด gameplay มาให้ดูสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ แต่ผมต้องใช้เวลารอนานมากเลยนะทุกคน อ่ะ ไม่ว่า จะเอายังไงก็ ขอตัดเป็น gameplay แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับผม ทุกคน
Call me this weekend.
Wow. Oh my God.
Fuck, man. Fucking crazy.
Dude, seriously? I'm really not in the mood for this. Help!
Um, I'm gonna be using your car.
Ah! Are you fucking kidding me?
You entitled piece of shit!
Hey, holla at me, y'all. Peace.
What the?
Man, you a genetic experiment gone wrong, dog. Man, screw this. Damn! What the fuck?
God!
It's just a robbery, sweetheart. You insured.
That shook me up.
Hipster asshole!
What's going on here?
Man, you got off lucky, homie.
What's wrong with the world? You can't, like, crash into my car!
Bitch ass bullshit.
Ah!
Uh,
Hippie! Shit! Amazing! Whoa!
Don't become no murder case now, nigga.
Bite me, man!
Oh, gosh damn.
Time for that eye transplant, kiddo.
Look the fuck out.
Now I see everything. Oh no, honey.
You got lucky, buddy.
You motherfucker!
Oh, man, that... Oh.
My car!
Oh, fuck.
Holy fuck!
No fucking way!
Film that shit!
Please! I just hope you have proper hatred for yourself.
Oh no!
Oh my god, I got so smoked out last night.